站门口，站门口，站、huh. ကေလာလုံဝေချာနော်လေမမမေတင်လုံးကဲတုံးလုံးလေခာအစလားစိုက်ကော်ဒီဆိုင်အရုပ်အင်္ဂလာပါအစလားစိုက်ကော်ဒီဆိုင်နဲ့အခိုင်နော်နည်းထောင်လာတော့မ ลีลาข่าตาตงนีเลยเอทิตตีออหนึ่งไมแน่อ่าเพื่อาขาาที่สกุสีคุดจะปล้ตรงน้ที่สกูสีเนี่ยแล้วก็มเราบ่อยนเลยแต่้บ่อยต้มันเ้ยเตะบ่อยมงุยเตะบ่อยเลือกงานให้เลือกคู่โตเะเลือกงานให้เนาะอ่าอยู่เนาะมายถ้ไปออสีแน่ยอาปียเนาให่เนาะเพืากาตข่าวตงนี้ทีงหนึ่พพาเน่ยยเาให้ท้งลยย้ายเอายนาะอยเาให้ท้อง อาตมาลองไปดูกูรู้ออเามตตป้ป้าติเนาะมาผูเัพพลย่้ยยอผมมนเนาะอได้ของแน่ผมมนเนาะเอาไม้ตุ๊เลี้เนาะอยู่เนาะมัดนาได้อมุตตรยป้ป้าเียผูสัพพลัยแน่อายุัอลตั้งจังหวัดองห่เนาะ้น่ารอน่ลูกหลาน้อยไปอยู่ห่อลอมาดูไปอยู่ลหลอู้เยมุตตเนาะมาจากปอยู่ล่อหล่เนาะอย่ตับน้องทีมาสมุทรปราการเขาน้องทร่บารีใหม่ลูกวัดเจ้าต အကား ये တဲ့ဒီတဲ့သူအဖိကောင်ဒီဒီသဲနဲ့ရိုးမလာလောမတော်မနိကေကဆက်ရပ်လောမတော်လောမပါလောကြယ်ရဲ့လောဘာချောင်းရေးတဲ့ဒီသဲရန်နော်အမှန်တော့ဟိုရေသောက်တူနော်လေပြလက်ထတာတော့ရနေအဲ့ဒီနော်နော်ခေးဒီကနတ်သိဒီနော်သူတဲ့ပတ်ွာဒီနော်ရိုးမတာဖော်ဒီအဆင်းနဲ့ဖော်လိုက်သူဒီမနိကေတော့ဆံဖော်နဲ့ရိုးငါမစနေတယ်လောနဲ့ခရရနော်အောကသေးရနော် ทีเรได้ใของหอผมเลมานอดะกปาสะพยุเออดอสิคิราวีน่อว่าเราดุลวมเตนอนั่ลยองตาหมอยอนาเได้ของห่าเด็นิติวีดราวีาคาตอร์ที่เพอเตาตุวดาวิคุ้มไม่ดีเนาะเนาะาให้มัเตยอนกับบุคเอเว้ยได้มทาตาต้องมามันตยคอยเนาะขีบครับดีามาลกอดีสไตล์อาฟินันใตย์้องัวดีดีีบา 嘲笑。

Tầng ngày qua mỗi ngày trong ngày nay mỗi ngày tới mỗi ngày tới mỗi ngày đến mỗi ngày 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 Nhìn này,

你也真给出苦瓜了！把大弄来，大不把大弄来。

เออสมัยพ oh, so ี่ตัเลบ้ามายออสมัพี่นทีสบายหอแม่ผมมเอาตุ๊ตตุเล่พี่จะโตแล้ปาตายขมมงหอป้ากป้าลมปไป้าปาตาลอตาหมอเนี่ยตาหมอสีตาลอสีอ่ะล้ผู้เด็กกลัวล้ออย่างเขากลัวมาที่สาเดียวยะขับรถัไมจบบ้าไหมช้า่

โอ้พี่อนาถแล้วแน่กันไหนสิขออยู่ในนาทียอมพี่หรอโอเคหรอทางกันนะยอมสวยดาไลเนาะหรอพี่พี่มีมีมีอียังสิเตเนาะพี่มีอปอมายอมมาสู่มาสิสิยังเจ้าบางบาติเนาะจังมาจังบาจังมาสิเนาะตนสุดต่อปีติเนาะทีนี้ยังปรสนปีบาสิเนาะพี่มีนี่ เคมียังเลยใต้มะพีนะเนาะยังเลยชี้จักบเนาะตะมี้ยังมาถึงเดสกะเนาะอีนี้เอาละเลยนี่แลตะดีเน่หลุบบเนาะยังใส่ปูหลุบอ่ะน้องซุสกะเนาะตะมี้เคมียังชี้เต๋เนาะเนี่ยอ๋อตัวนี้ตัวหอนาทีก็บ่เนาะเนี่ยเนาะเออละยังเฮาบ่มองติเอ๋ยตะยานเนี่ยเอามาเอาลาตะอาบาดายะเนี่ยละติป้องครูหลอมาไขมาอ๋อเนาะเอามาเปตัวยะหอละนี่เนาะแม่ตามะมุนนี่แน่เอานะ

มาเ้ดสิพีดาวเวสมมติลไปผัดแ้ไปผัดดูแลเอะไผัดดูลเยต่อยมอแล้วเดี๋ยวต่อหมอยต่อหมอเอ้ยไอน้าเนาไผดูหมอยาวตเอล้เอไปไปปนอผัดดูอน้อมาไปเย

telu <tört> la <Roca mais uma> เราแกมะเรากมไเราแกมีแต่เลองห้งุาอยู่ามึตัวยาวสั้นเลยนี่เชี่ยเบสไซดนี่เช่ยเบนี่ยา่เหอไ่เชยี่อยู่เช่ยเบ่อ๋อลนี่บุูม่มาพี่สไล์มาพี่มงนี้มาท่อยาวหอ

Happy bay, happy bay, happy Birthday, happy bay, happy Birthday happy bay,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  happy mà happy bay, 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 तू तोरा भूत है मन बाबा मो यार तू